กราบสวัสดีพี่น้องชาวไทย นักเรียนทุกคน ขณะนี้เราอยู่กันในวิชา พัมพะระดัมพัมพามพัมพัมพามอาเซียน ปั๊บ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 ปาม อ้าววันนี้เราเปลี่ยนที่เรียนกันนิดนึงนะครับ เพราะว่าสตูดิโอเก่าขี้เกียจจัดนะ ก็ง่ายๆเลยวันนี้ สบายๆใครเล่าเรียนเรื่องของอะไรจำได้ไหม อ่า เรื่องของอะไร คิด ถูกต้องนะครับ เรื่องของ อ่าได้ตอบไปไหนจริง โอเค เราเรียนกันในเรื่องของ ยายสัญลักษณ์แห่ ย่าสัญลักษณ์ฮ่อ ปู่สัญลักษณ์แห่ ตาสัญลักษณ์แห่ ถูกแล้ว หาปะวะ ไม่น่าเล่นอ่ะ เราจะมาดูกันประเทศที่เราเรียนกันครั้งที่แล้วมีห้าประเทศนะครับ ครั้งนี้จะต่อกันอีกห้าประเทศ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แต่ว่าอยากบอกว่าแค่สามก็พอ หนึ่ง สอง สาม I love you หนึ่ง สอง สาม ไม่หาดิ ไม่หาไง ก็รู้ ขอโทษ ต่อ นี้จะมาดูตาพม่า ตาพม่า มาโล ตาพม่า มา เมียนมาหรือพม่านั่นเองนะครับ อ่านโพยเลยแล้วกัน ก็ดูที่ตาเลยนะ ตานี้เราจะเห็นสองฝั่งจะเหมือนอ่า สิงห์ นะ เป็นสิงห์ เป็นวาดรูปในสไตล์ของเมียนมานะฮะ เพราะฉะนั้น และจะมีรูปอะไร ดาว เพราะพม่าเนี่ยเคยเป็นสังคมนิยมหรือคอมมิวนิสต์นั่นเองนะฮะ ก็จะมีรูปดาวนะครับ คล้ายๆเวียดนาม นะ ก็ ทีนี้ มันจะมีไอ้ตรงเนี้ยที่เป็นรูปประเทศอยู่ตรงกลางนะฮะ ตรงกลางเนี่ยเป็นประเทศ แล้วเขาบอกจะเป็นใบมะกอก ใบมะกอกคู่นะครับ อ่า ช่อ ช่อมะกอกก็ใบมะกอกกันแหละนะ โอเค ทีนี้เรามาดูกัน ว่า รายละเอียดมีอะไรบ้าง รายละเอียดนะครับ คือข้างล่างเนี่ย จะมี อ่า เป็นภาษาบาลี นะฮะ ตรงขอบ จะเขียนภาษาพม่านะ ภาษาบาลี ภาษาพม่า นะฮะ ก็ เขียนว่าความเพียรของชนผู้พร้อมเพรียงกันเป็นเหตุนำสุขมานั่นเองนะครับ ก็จะเป็นนี่ประมาณนี้นะประมาณก็ไม่ต้องจำอะไรมากนะฮะก็มีช่อช่ออะไร ช่ออะไร ช่อใบมะกอกคู่นะครับ กับสิงห์สองตัวและดาวที่สื่อความเป็นคอมมิวนิสต์อยู่ข้างบนนะครับผมข้างบนข้างบน นะครับ ทีนี้ เรามาดูประเทศต่อไปกันเลย ต่อไปเราจะมาดูประเทศที่เรียกว่าฟิลิปปินส์ ฟิลิปปินส์นะฮะมีอะไรบ้างตรงกลางเป็นพระอาทิตย์ มีดาวอยู่ข้างบนสามดวง และมีสีแดงและสีน้ำเงิน เรามาดูกัน ตามมาตามฟึบพระอาทิตย์ตรงกลางเนี่ยนะ มันจะมีอะไรบ้าง มันสื่อถึง แปด จังหวัดนะฮะ แปด จังหวัด ทั้ง แปด ของฟิลิปปินส์นะครับ พระอาทิตย์ตรงกลางมี แปด แฉกนะครับ ทีนี้ดาวทั้ง สาม ดวงเนี่ยเขาหมายถึงเขตทางภูมิศาสตร์นะ มีอะไรบ้างเขตทางภูมิศาสตร์ของเขาเนี่ยนะ ก็คือ หนึ่ง ลูซอน สอง วิชายา สาม มินดาเนานั่นเองนะครับ ก็คือ ลูซอน วิชายา มินดาเนาสามดวงข้างบนนะครับ ข้างบนของพระอาทิตย์ ทีนี้ข้างล่างเนี่ยจะมีสีแดงกับสีน้ำเงินนะฮะ สีแดงจะมีรูปพญาอินทรี สีน้ำเงินจะมีรูปสิงโต แต่ว่า ผมว่าผมผิด เอาใหม่ สีแดงจะมีรูปสิงโต สีน้ำเงินจะมีพญาอินทรีนะครับผม ทีนี้ มีอะไรบ้างอะเรามาดูกัน สีแดงคืออะไร คือ ประเทศเนี้ยเคยตกเป็นอาณานิคมของทั้งสเปน และอเมริกานะครับผม ก็คือ ฟิลิปปินส์เนี่ยเคยถูกยึดโดยประเทศสเปนและก็อเมริกานั่นเองนะครับเขาก็เลย มี ตา สัญลักษณ์ของเขาเอาไว้นะครับ หลังจากนั้นเขาก็ได้รับเอกราชนะฮะ และจะมี แถบข้างล่างนะครับ จะเขียนว่า Republic of the Philippines นะฮะ แต่ฟิลิปปินส์เนี่ยหลังๆนี่เขาเปลี่ยนนะ พอเขาเป็นเอกราชเขาก็เอารูป สิงโตเอาอะไรออกนะครับผม ก็ประมาณนี้ฟิลิปปินส์นะครับ ต่อไป ประเทศ สิงคโปร์ สิงคโปร์มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกัน สิงคโปร์เนี่ยเป็นประเทศที่แยกออกมาจากมาเลเซียนะฮะ มาเลเซียแยกออกมา ทีนี้เราจะมาดูกันว่ามันเป็นยังไง ตรามาครับผม สิงคโปร์เนี่ย เราจะเห็นมีเสือฝั่งหนึ่ง มีสิงโตฝั่งหนึ่ง นะครับ และ มีดาว มีดาวกับพระจันทร์นะฮะเขาให้เป็นความผูกพันทางประวัติศาสตร์นะครับ สิงโตเนี่ยหมายถึงสิงคโปร์ เสือนี่หมายถึงมาเลเซียนะครับผม แล้วก็มี คำขวัญข้างล่างนะครับ Majulah ผมก็อ่านไม่ออกนะ Majulah สิงคโปร์ Singapura มาชูลาฮาสิงคโปร์ล่ะ พอเถอะ แต่ภาษาไทยเนี่ยเขาแปลว่า สิงคโปร์จงเจริญ เย้ นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่ะ อีกสองประเทศ เรามาดูอะไรก่อน ประเทศเวียดนาม เวียดนามนะครับ เวียดนามเนี่ย เป็นประเทศหนึ่งประเทศที่ใช้ระบบการปกครองแบบสังคมนิยมนะฮะ เพราะฉะนั้นสังคมนิยมจะมีอะไรรู้ไหม จะมีดาวไงครับผม เหมือนประเทศพม่า จะมีดาวอยู่ข้างบนนะครับ ดาวสีเหลืองนะครับ แสดงถึงความเป็นสังคมนิยมนะฮะ ทีนี้ เวียดนามเนี่ยจะมีรูปรวงข้าวและรูปฟันเฟืองนะ หมายถึงการร่วมมือกันระหว่างแรงงาน และเกษตรและอุตสาหกรรมนะฮะ ตราแผ่นดินเนี่ย จะมีความแบบเหลืองๆแดงๆตามสไตล์คอมมิวนิสต์นะฮะ จะตาเนี่ยจะดูคล้ายฝั่งเยอรมันและก็จีนผสมผสมกันนะฮะ เนื่องทำไมต้องมีข้าว เพราะว่าจริงๆแล้วประเทศเวียดนามเนี่ยเป็นประเทศที่ปลูกข้าวนะฮะ ส่งออกข้าวเป็นอันดับหนึ่งในอาเซียนเลยนะครับ นะ เวียดนามนะครับผม งงใช่ไหมว่าไม่ใช่ไทยหรอที่ส่งข้าวเป็นอันดับหนึ่ง ไม่ใช่ครับ ปัจจุบันส่งข้าวอันดับหนึ่งคือเวียดนามนะครับ ไทยยังคงส่งข้าวเป็นอันดับหนึ่งในสาขาข้าวหอมมะลิเท่านั้นนะครับ เราโดนแซงไปเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับ ชาติเจริญ ประเทศสุดท้าย ประเทศไทยนั่นเองครับ ประเทศไทยนี่ง่ายเลยครับ เป็นตาคุด ตาคุดปากปึ้ง ตาคุดเนี่ย เป็นสัญลักษณ์ของพระราชา มันหมายถึงพระ พระราชา มันหมายถึงแบบปั๊มตาคุดปึ้ง อันนี้คือแบบ เป็นต้องต้องเอาอ่ะ คือถ้าสมมติสั่งคุณ เฮ้ย คุณต้องออก แล้วผม แล้วเขาปั๊มตาคุดมา ปุ้ง ออก จบเลิกนะ มันจะเป็นแบบสื่อถึงพระราชอำนาจของพระมหากษัตริย์อะไรเงี้ยนะฮะ เขาใช้มาตั้งแต่สมัยพระจุลจอมเกล้านะซึ่งนานมาก ก็จบกันไปแล้วนะครับกับตราแผ่นดินประมาณสิบประเทศ ก็รู้ประมาณนี้พอนะ ไม่ต้องรู้ละเอียดมาก ปวดหัวสำหรับตราแผ่นดินครบแล้วนะสิบประเทศ เดี๋ยวก่อนไป ก็ฝากการบ้านนิดนึงนะครับ อาทิตย์ที่แล้วให้ทำหนึ่งตรา อาทิตย์นี้ผมขออีกหนึ่งตรานะครับ เหมือนเดิม วาดรูป อธิบายรายละเอียดคร่าวๆ อันนี้คืออะไร นี่คืออะไร ไม่ต้องเยอะนะครับ ก็พอให้รู้นะ แล้วเดี๋ยว อาทิตย์หน้าเราเจอกันใหม่ กับเรื่องของ อ่ะ ก็เท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย ก็อย่าลืมตั้งใจเรียนนะครับ ไม่รู้สนุกหรือเปล่า ก็เรียนต่อไปนะ เอาใจช่วย งานเท่าภูเขา แต่เราทำได้ เฮ้ สโลแกนนักเรียนไทยนะครับ